นะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาคุยกันเรื่องข้อห้ามในการใช้ component tester ว่ามันห้ามเอาวัดอะไร นะฮะสำคัญที่สุดเลยบอกได้เลยว่ามันห้ามเอาเราห้ามใช้ component tester ไปวัด R นะครับ ห้ามเด็ดขาด นะครับ ห้ามเด็ดขาด เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงห้าม นะครับ อันนี้เราดูตรงนี้ก่อนอาจารย์มี R อยู่ 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่า R ทั้ง 3 ตัวก่อน นะว่ามันค่าเท่าไหร่อะไรยังไง นะแล้วเดี๋ยว component tester วัดไปแล้วมันผลออกยังไง นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มาอธิบายเรื่องอันนี้ก่อน 2 วันนี้นะครับ 2 วันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่อาจารย์จะลดค่าเรียนทุกคอร์ส 50% นะครับ 2 วันสุดท้ายครับ 28 29 นะพรุ่งนี้จบคือจบแล้วนะครับ ไม่มีต่อแล้วนะ อย่างคอร์ส ASIC เนี่ยปกติอาจารย์เก็บอยู่ 10,000นะครับ วันนี้ยังทันอยู่นะฮะลด 50% ยังเก็บเหลือ 4,900 แล้วก็ นะครับ จะได้ปากกามิเตอร์เนี่ยมาอีก 2 อันนะฮะรุ่นนี้ smart meter มาอีก 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวใครลงเรียนก่อนมี 2 ตัวใครที่กินบล็อกเข้ามาก่อนเอาไปเลยนะครับ เดี๋ยวส่งให้เลยแจกคนละตัว นะฮะโอเคเรามาวัดค่า R ก่อนครับ วัด R ก่อนว่าตัวแรกค่าเท่าไหร่ นะครับ ตัวแรกก็ 11K นะครับ ประมาณ 11K เดี๋ยวก่อน นะครับ มา 12K อะครับ 11.78 นะมีค่าผิดพลาดนะครับ ตัวนี้มัน 12K นะครับ โอเค มาดูตัวที่2นะครับ 330 นะครับ พอดีขาเป็นสนิมก็มีค่าสนิมขึ้นมา 333 นะครับ 330 โอห์มนะครับ ตัวนี้ อีกตัวอีกตัว ดูนะครับ มาดูว่าตัวนี้เท่าไหร่ นะตัวนี้ 120 โอห์มนะครับ เป๊ะนะครับประมาณ 120 โอห์มนะครับ 12K 120 330 เดี๋ยวเรามาเอา component tester วัดนะครับ แล้วดูว่า ภาพที่ออกมามันเห็นอะไร นะครับ ทำไมอาจารย์ถึงห้ามใช้ component tester ในการวัด จำไว้นะครับ วัด R ห้ามใช้ component tester วัดในทุกกรณี นะครับเมื่อกี้บอกคอร์ส ASIC ใช่ไหมครับ ต่อไปก็คอร์สซ่อมกล่อง ECU นะครับ ซ่อมกล่อง ECU วันนี้นะครับ ปกติฉันเก็บอยู่ 10,000นะครับ แต่วันนี้ยังให้โอกาสนะครับ ใครจะลงเรียนคอร์สกล่อง ECU เนี่ย นะครับ จ่ายเพียง 3,700 นะครับ พร้อมแฟลชไดรฟ์ข้อมูล หน้าปั๊บอีก 1 อัน สารพัดเลยครับเป็น 10 กิกอยู่ในนั้น เดี๋ยวส่งให้ที่บ้าน ส่วนคอร์สสุดท้ายนะครับคอร์สซอฟต์บอร์ดแอร์ กับคอร์ส PSU เนี่ยนะครับว่าแอร์บอก 6,500 เนี่ยนะครับมี 10 รุ่นอยู่ในห้องเรียนแล้ว นะครับ2วันนี้ยังลดให้เหลือ 3,000 วันที่ 1 เวลาเหลือ 6,500 จะขึ้นเป็น 6,500 นะครับจะไม่ลดแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า งานแอร์ก่อนหน้านี้ช่างแอร์ไม่มีตังค์อาจารย์เลยลดค่าเรียนให้กุมภาเนี่ยเงินมาแล้วงานแทบมีกันแล้วนะครับอาจารย์ขอเก็บเป็นราคาปกติแล้วนะครับ นะครับส่วน PSU ก็เก็บ 3,000 เท่ากัน Switching Power Supply ดูนะครับดูที่หน้าจอกันให้ดี ตอนนี้อาจารย์วัด R ค่าเท่ากับ 120K นะครับ 120K จะเอียงมานิดนึงขึ้นนิดนึง นะฮะจะถามว่าคุณเอา component tester วัดเนี่ย R เนี่ยคุณเห็นองศาเอียงขนาดนี้คุณรู้ไหมว่ามันกี่โอห์มเราไม่รู้ถูกไหมครับคราวนี้เรามาดู R ค่าต่ำๆมากอันนี้330 330 โอห์มมีค่ามาตรฐานนะครับดูว่าผลมันออกมาเป็นยังไงรูปไหน นี่นะครับ ขึ้นเอียงลักษณะนี้ นะฮะเอียงลักษณะนี้ นะครับ อันนี้คือ330โอห์มอ่ะเรามาดู120โอห์มมั่ง จึ๊กเข้าไป มาเอียงระดับนี้ นะครับ คราวนี้ มาดู R ต่ำๆไอ้ประเภทต่ำจริงๆเลย10โอห์มอะไรพวกนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ไอ้ R ที่มันค่าต่ำๆมากๆหลักโอห์มเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับ component tester จะมองเห็นมันไหม เรามาดูตัวนะครับ10โอห์ม นะครับเรามาดู10โอห์มกันไหมเกิดอะไรขึ้น วัดนะ จึง กราฟที่โชว์มาคือช็อต เลยนะถูกไหม แต่จริงๆมันไม่ได้ช็อตมันมีค่า R อยู่ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ component tester วัด R ในบอร์ดนะครับ จิ้มไปเนี่ยเราจะเห็นเอ้าเอ้ย R ช็อต จำไว้เลยครับ R ไม่มีช็อตนะครับ R เสียมีแต่ค่ายืด R ไม่มีช็อตนี่คือเหตุที่อาจารย์ถึงสั่งห้าม นะครับในห้องเรียนทุกคนเนี่ยในคลิปต้นๆอาจารย์จะบอกเลยว่า ห้ามเอา component tester ไปวัด R โดยเด็ดขาดเพราะเราดูค่ามันไม่ได้ นะครับอ่ะโอเคแล้วเราจะค่าต่ำๆไปก่อนอ่ะ10โอห์มอ่ะเราได้รูปแบบนี้นะครับอันนี้10โอห์มนะ อันนี้120นะครับ120เราได้รูปนี้นะครับ330เราได้รูปนี้ นะครับอันนี้ 120K นะฮะมาอย่างนี้ ปัญหาคือไอ R ค่าสูงเราคุณจะเห็นมันเป็นเส้นเอียงๆคุณก็เข้าใจได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณเจอ R ค่าต่ำๆสักประมาณ30โอห์มหรือ40โอห์มเนี่ยมันจะมองเป็นเส้นตรงแล้วว่ากระแสมันไหลผ่านได้แล้วนะครับเหมือนกับมิเตอร์เนี่ยมิเตอร์เวลาคุณวัดตีดนะคุณดูจับจากมิเตอร์ก็ได้ มิเตอร์เนี่ยถ้ามันต่ำอย่างตัวเนี้ยถ้ามันต่ำกว่า50โอห์มเนี่ยมันจะเหมือนกับ มันจะฟอร์มเหมือนช็อต นะครับถ้าคุณใช้วัดค่าวัดความต่อเนื่องนะครับเห็นไหมฮะจะร้องปี๊ด ถ้าคุณฟังแต่เสียงคุณจะคิดว่ามันช็อตถูกไหมครับ มันมีค่าโอห์มอยู่นะครับ10โอห์มนะครับ เนี่ย10โอห์มเห็นไหมครับ เนี่ยเป๊ะ นะครับแต่มิเตอร์คุณฟ้องช็อตเหมือนกันแต่มิเตอร์มันบอกตัวเลขเรายังเห็นอยู่แต่ component tester เนี่ยมันก็ฟ้องช็อตเหมือนกันแต่มันไม่มีตัวเลขครับ คุณก็จะหลงทางเลยเอ้าเอ้ย R ช็อตถ้าคุณไม่เข้าใจถ้าคุณไม่แน่นพื้นที่อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจบเลยจบข่าวเลยคุณ R ช็อต แล้ว R ช็อตได้เมื่อไหร่เรา R มีแต่ยืดนะครับเพราะฉะนั้นที่คือข้อห้าม นะครับข้อห้ามในการใช้ component tester วัดค่า R โดยเด็ดขาดห้ามเด็ดขาด ยิ่งพอเราเข้าไปวัดในวงจรเนี่ยเดี๋ยวไปใหญ่เลยเดี๋ยวหลงทางไปกันใหญ่เลยอ่ะเรามาวัดในวงจรดูต่ออ่ะดูจากของจริงว่า เหตุผลที่อาจารย์ห้ามอ่ะเพราะเหตุนี้ นะครับเพราะเรื่องนี้เลย เราใช้วัดในวงจรไม่ได้ห้ามเด็ดขาด อ่ะเอา กล่อง ECU วัดแล้วกันนะ วัด R บนกล่อง นะฮะ อ่ะไล่จิ้มนะ อ่ะตัวนี้ R 20 โอห์มนะครับ เนี่ยแล้วต่อกับ MOSFET นะครับต่ออยู่ MOSFET นะ R 20นะครับ จิ้มไงปึ้งเห็นไหมเป็นเส้นตรงช็อตถูกไหมครับแล้วตัวเนี้ยมันต่ออยู่กับ MOSFET เดี๋ยวเผลอดีไม่ดีเราจะเข้าใจผิดว่า MOSFET ตัวนี้พังอีกอ่ะอันนี้15โอห์มมาลองวัด นะครับ เดี๋ยวก่อนมันมีกาวอยู่ขุดๆกาวก่อน ต้องจกนิดนึง เฮ้ยเนี่ยเห็นไหม นะ ต่ำๆจะช็อตหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมีค่าอยู่นะครับแต่ไอ้ที่หลัก10โอห์มเนี่ย ต่ำกว่า50โอห์มเนี่ยมันจะมองเป็นช็อตหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาคุณวัดจริงเนี่ย นะครับเวลาที่คุณไปซ่อมแล้วคุณ ใช้ component tester ในการวัดค่า R มันจะหลงทาง นะครับมันจะหลงทางเอาง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นห้ามนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับเอา component tester ไปดูว่า R บนบอร์ดดีเสีย เข้าใจไหมครับถ้าคุณอยากจะวัดให้คุณใช้มิเตอร์วัดค่าเท่านั้น นะครับให้ใช้มิเตอร์นะครับจำไว้เลยนะครับวัดค่า R บนบอร์ดใช้มิเตอร์เท่านั้น นะครับอย่าใช้อุปกรณ์ตัวอื่นนะครับอย่างอื่นไม่ได้จำไว้ ท่องให้ขึ้นใจเลย นะครับ component tester ไม่ถูกกับ R ท่องไว้อย่างนี้ก็ได้ นะครับมันไม่ใช่เครื่องมือพิเศษที่มันจะบอกได้ทุกอย่าง นะครับถ้าคุณอยากรู้ความต้านทานเท่าไหร่คุณก็เอามิเตอร์ไปวัดครับอย่าไปใช้ component tester วัดนะ เนี่ย ครับเนี่ยขึ้นมา นะ ตัวนี้บอก300นะครับ30โอห์มเนี่ย แต่วัดได้10โอห์มนะครับเพราะว่ามีขนานอยู่ตรงนี้อีกนี่มันมี R ขนานต่อขนานกันอยู่นะครับวงจรมันขนานกันอยู่ นะฮะนี่เนี่ยอันนี้เหลือ5โอห์มเลย10โอห์ม10โอห์ม2ตัวนะครับเพราะอุปกรณ์ตัวนี้มันจะไปต่อขนานมันเป็น R ชั้น นะครับที่จะมาต่อกับ ตัว IC sensor ตัวนี้นะฮะ เนี่ยนี่คือเหตุผลที่อาจารย์บอกว่าห้ามเอา component tester ไปวัด R บนบอร์ดนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ค่าจริงของเขา นะเนี่ยเหลือ3โอห์มเนี่ย นะครับ15โอห์มมองเป็นช็อตเลยศูนย์เลยนะครับเพราะว่ามันต่ออยู่ นะครับมันต่ออยู่ MOSFET อยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นเวลา ถ้าในกรณีที่เราสงสัยวัดเนี่ยวัดค่าลำค่าเพี้ยนๆเนี่ยให้ทำการถอด R วัดข้างนอกกระดกออกไปขาหนึ่งแล้ววัดข้างนอกนะครับจำไว้นะครับกระดกขาหนึ่งออกไปวัดข้างนอกเวลาที่เรา สงสัยเรื่องค่าว่าค่ามันเท่าไหร่ นั้นห้ามนะครับห้ามโดยเด็ดขาดให้จำไว้ว่าห้ามเอา component tester ไปวัด R เด็ดขาดนะครับมันดูไม่มันบอกอะไรไม่ได้ยิ่ง R ค่าต่ำนี่จบข่าวเลยนะครับ เนี่ยนะครับอย่างเนี้ยนะประมาณ R ตัวนี้นะครับอ่านค่าได้ประมาณ 89.3 โอห์ม 90 โอห์ม นะครับแต่ค่าที่ตัวมันน่าจะ100 โอห์มนะมันต่อเพราะวงจรมันมีการต่อขนานอยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวัดค่า R เนี่ยเราสงสัยว่า R มันค่าเท่าไหร่512อันนี้เป็นโค้ดเป็นรหัสแน่เลยนะครับ พอวัดออกมาเมื่อกี้มันได้แค่ไม่กี่โอห์มนะครับมันเป็นรหัส R มันมี2อย่างนะครับบางทีตัวเลขที่บอกไม่ใช่โอห์มนะครับมันมีเป็นรหัสด้วยก็ไปกดดู นะครับป้อนเข้าโปรแกรมมันจะมีแอปที่อ่านค่า R อยู่ นะครับมันมีพวกเป็นรหัสด้วย อาจารย์ดูอาจารย์ก็มองไม่ค่อยเห็นตาไม่ค่อยดี กี่โอห์มวะ ก่อนแป๊บนึงนะครับ ขอมาส่องใกล้ๆก่อน นี่แว่นขยายฉันไปไหนวะปึ๊บ แป๊บนึงนะครับขอดูค่า R หน่อยตาไม่ดีแล้วมองไม่เห็นจริง512นี่ 5K นะ ถ้าอ่านค่า R ตัวนี้512 นะครับตรงนี้512นะครับ แล้วเนี่ยเวลาเราวัดในวงจรเนี่ยถ้าเราเจอค่าที่วัดออกมาแล้วมันได้ไม่เท่ากับค่าที่เราอ่านไม่ต้องตกใจนะครับ มาวัดดูว่ามันได้ค่าเท่าไหร่5K ถูกครับ512 5K ตรงนะฮะอันเนี้ยนะ เนี่ยแล้วพอเราใช้ component tester วัดมันจะเป็นเส้น เอียงๆไม่ใส่แว่น2ชั้นที่จานวัดอะไรมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ 5K เห็นไหมฮะ วัดอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นให้ทุกคนจำไว้ว่าห้ามใช้ component tester ในการวัด R โดยเด็ดขาดให้ใช้มิเตอร์เท่านั้น นะครับแล้วถ้า R ค่าต่ำเนี่ยยิ่ง R ค่าต่ำมันมีพวกเป็นแบบ R เป็นจุดนะฮะ R ที่ต่ำไปถึงโอห์ม NR ชั้นเนี่ยยิ่งต้องใช้มิเตอร์แบบนี้ที่แบบเอาสายแตะกันเนี่ย นะครับแล้วมันจะลงไป0โอห์มได้จริงๆ นี่ต้องใช้มิเตอร์แบบนี้นะครับถ้าพวกอ่านค่า R ที่มันเป็นจุดเนี่ย 0.7 โอห์ม R เป็นมิลลิโอห์มเนี่ยต้องใช้มิเตอร์อย่างนี้นะครับซึ่งมิเตอร์ทั่วไปเวลาวัดเนี่ยมันจะมีค่าของสายให้ดูอันนี้คือข้อดีของ smart meter ตัวนี้ นะครับถ้าเป็นมิเตอร์ปกติทั่วไปเนี่ยเวลาวัดเนี่ยมันจะมีค่า R ของสายอยู่ นะครับเวลา R อ่านค่าขั้นต่ำแล้วเราจะเพี้ยน นะครับนั่นก็จะระวังไว้ นะนี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์เตรียม เอาไว้ให้นะฮะมี2อันนะเหลือ2ตัว นะครับเหลือ2ตัวหมดแล้วนะ เนี่ย เหลือ2อัน เอาว่า2วันนี้ลดค่าเรียน 50% ให้แล้วนะครับแล้วก็ใครอินใครทัก Line ID จารย์มาตอนนี้สมัครเรียนนะครับ แจกไปเลย2คนแรก นะครับของชุดที่แล้วนี่หมดไปแล้วนะครับนี่พอดีวันนี้ได้มาเพิ่มอีก2ตัว ก็เลยเอามา ทำการแจกเป็นจัดโปรให้นะครับใครสนใจโรงเรียน inbox ด่วนๆเลยด่วนๆเลยนะครับด่วนๆเลยโอเคครับสวัสดีครับแล้วหมดแล้วนะครับวันที่29พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ววันที่1ค่าเรียนจะปรับไปหมดเลย วันที่1นี้ค่าเรียน ASIC ปรับไป 11,000 ครับ ECU 11,000 บอลซ่อมบอร์ดแอร์ 6,500 นะครับคอร์ส PSU ก็ไป 5,000 นะครับจะไม่มีการลดแล้วนะครับก็ใครช้าก็อดนะครับเพราะว่าจ้างแอร์มีตังค์แล้วงานแอร์มาแล้วนะครับ อย่าบอกห้ามบอกเลยอาจารย์เลยบอกว่าไม่มีเงินเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องมาตอแหลนะช่วงนี้งานทำไม่ทันเงินเพียบ นะครับแล้วอาจารย์ก็เพิ่มรุ่นเข้าไปเรื่อยๆเดือนละรุ่นคอร์สซ่อมบอร์ดแอร์นะครับ เอาว่า2วันนี้28 29วันสุดท้ายนะครับที่เก็บค่าเรียนอยู่ 3,000 หลังจากนี้ 6,500 นะใครดูแล้วใครยังใจเย็นอยู่ คิดว่าโอเคที่ไปอบรมไปคุณก็ไปแล้วแต่นะครับแต่เรียนที่อาจารย์เนี่ยเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ทบทวนได้ตลอดแล้วก็มี support ด้วยนะครับโอเคครับ รออยู่นะครับ ใครสนใจเรียนรีบอินทักอะไรดีมาด่วนเลย ด่วนที่สุดเท่าที่ทำได้สวัสดีครับเหลือแค่2วันสุดท้ายแล้วนะ28 29สวัสดีครับ